สวัสดีจ้าพี่น้อง ระหว่างเดินทางไปทำงาน พ้อหมู่เห็ดตาบจ้ะเห็ดปวก จอดรถเบรกจึ๊กเลยนี่พี่น้องว้าดอกใหญ่แท้ มีจากดอกนี่มีแค่นี้บ่ โอ้ บานแล้ว อยู่ข้างทางจ้ะ กำลังขี่รถไปทำงาน อืม ดอกใหญ่แท้ มีเท่านี้บ่บ่มีหมู่บ่ หอมจ้ะ อืม กลิ่นหอม อุ้ยขาดซ้ำพี่น้องบ่มีเสียมจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่ เฮ็ด ได้สี่ดอกหนึ่ง
อืม แล้วมันก็บ่ได้
บ่ได้เลย ต้องสิไปทำงาน
โยกถือไปทำงานหมดแล้ว
เอามาเถอะอีแม่แหละ ห้าดอก บ่มีหมู่เนาะ
ลองหาหมู
อืม งามจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ พอป่นอยู่จ้ะนี่กะ ทางไปทำงานจ้ะ อันนี้เห็ดตายเบื่อ ได้หกดอกจ้ะพี่น้อง เอากลับมาให้แม่จ้ะเฝ้าไปทำงาน จังให้แม่ไปหาเบิ่งหมู่จ้ะหมู่เห็ด เพื่อออกหลาย ส่ำนี้ละจ้ะมื้อนี้ สวัสดีจ้า